นักแสดงนะครับ เห็นกันชัดๆนะครับ เนี่ยหน้าตาประมาณนี้นะครับ ฝรั่งก็มานะครับ เอานะนี่คือโรงละครนะ อันนี้ก็คือนักแสดงนะ จบการแสดงโชว์ราชวงศ์ถัง อันนี้เป็นห้องเต้นะครับห้องเต้ เอาเอาตัวเราเข้าไปด้วย ไม่ต้องไม่ต้อง
ไปกันละ
เอาไปดิ เป็นไงใช้ได้ไหม โอเคป่ะ ฮะ ไหนไอ้ธงไทยอยู่ไหนอ่ะ เอาไปได้ธงไทย
หน้าเหรอ
ไปดิ
คันแรกเลยครับอ๋อ
คันแรกคันนี้เลยขึ้นได้เลยไปเลย อันนี้ใกล้ของเรา อันนี้คือบรรยากาศข้างนอกโรงละครนะครับ เนี่ยนะครับ เมืองซีอานนะครับในการท่องเที่ยววันแรก อันนี้ตอนนี้ก็สองทุ่มเศษแล้วนะ เนี่ยโรงละคร รถยาวเหยียด เนี่ยท่านผู้ชมเนี่ย โอเคไหมครับ
我这得给开到这儿来，我都好走。
รถเราคันไหน นะฮะ โรงละคร อ่าเจ๊กำลังขึ้นรถ รถเราหมายเลขแปดแปดสามสาม โอ้ย ขึ้นมากันกี่คน เฮ้ย มาแค่นี้เหรอ?